อันนี้จะเป็นขั้นตอนของการเคลือบกาวนะครับผมก็โดยวิธีการเคลือบนะครับก็คือนำกาวลาเท็กซ์นะครับมาผสมกับน้ำเปล่านะครับในสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับหรือเช่นสมมุติแก้วแก้วพลาสติกหนึ่งแก้วนะครับคือกาวลาเท็กซ์หนึ่งแก้วแล้วก็แก้วที่ใส่น้ำเปล่าอีกหนึ่งแก้วนะครับเอามาผสมกันนะครับแล้วก็คนกัน คนให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็เอามาทาโฟมยางลงได้เลยนะครับ ก็จะทากี่ชั้นก็แล้วแต่นะครับแต่อย่างต่ำผมแนะนำให้ทาสองชั้นขึ้นไปนะครับเพื่อที่ผิวงานจะได้โอเคนะครับผม
ตอนนี้ผมก็ได้ทากาวเคลือบของหมวกคูกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทาไปทั้งหมด หก ชั้นนะครับ ซึ่งใช้เวลาทานะครับในแต่ละชั้นอยู่ที่ชั้นละประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หรืออาจจะ สอง ชั่วโมงนะครับ โดยวิธีการทำให้แห้งเร็วที่สุดนั่นคือการเป่าแช่พัดลมนะครับ หรือถ้าใครที่อยากจะไม่อยากเป่าแช่นะครับ หรือปล่อยให้แบบลมธรรมชาติก็ชั้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ต้องให้มันแห้งสนิทนะครับ ถึงจะทาชั้นต่อไปได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบนะครับ หมวกคูกะกับหมวกริวคีนะครับ ว่าหมวกที่ทากาวกับหมวกที่ไม่ทากาวมันจะแตกต่างกันยังไงบ้าง นี่นะครับ สังเกตได้จากสีนะครับ คูกะยังไม่ได้ทำสีนะครับ แต่แค่ทาเคลือบไปหกชั้นนะครับผม ก็หลักๆที่เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็คือความเงา คูกะจะมีความเงามากกว่านะครับ อ่าโอเค แล้วอาจจะมีหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับว่าทากาวทำไมทำไมไม่พ่นสีไปเลย นั่นก็คือ หนึ่ง การทากาวอ่ะช่วยให้เวลาสีสเปรย์อ่ะเวลาพ่นอ่ะมันจะไม่ซึมลงไปเข้าในตัวโฟม เพราะว่าโฟมอ่ะมันก็เปรียบเสมือนฟองน้ำคือถ้าแบบโดนน้ำเข้าไปปุ๊บน้ำมันก็จะเข้าไปซึมข้างในนะครับ ถึงแม้มันจะแห้งมันก็ยังมีพวกน้ำน้ำอยู่ แล้วก็ข้อที่สองก็คือสี เวลาสีที่ไอตัวชิ้นงานที่ไม่ได้เคลือบนะครับ สีมันจะซึมเข้าไปแล้วคราวนี้มันทำให้แบบว่าชิ้นงานอ่ะมันออกเป็นด้านๆ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นคลิปแยกให้ดูนะครับ ระหว่างหมวกชิ้นงานที่ทากาวเรียบร้อยกับไอชิ้นงานที่ยังไม่ทากาวนะครับ ว่ามันจะมีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนการทำสีกันได้เลยนะครับผม
ก็มาถึงในช่วงขั้นตอนลงสีนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะลงรองพื้นก่อน สีที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อเลแลนนะครับ รหัส พี เอ ห้าสี่สี่ นะครับ เป็นสีรองพื้นนะครับ สีเทานะครับผม ก็เดี๋ยวมาเริ่มพ่นกันเลยนะครับ
นี่นะครับก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสีรองพื้นนะครับ คราวนี้ก็รอให้มันแห้งสนิทนะครับผม แล้วก็เตรียมลงสีดำต่อไปเลยนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้พ่นสีดำไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พ่นตรงส่วนค้างให้เป็นสีเงินนะครับ อ่า ก็ยังสามารถถอดแยกประกอบได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ก็จะดูจากความสะท้อนแสงนะครับ ว่าการเคลือบ หกชั้นเนี่ยมันทำให้ผิวมันสามารถเรียบเนียนได้มากเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะทำการ กั้นพ่นสีดำนะครับ ส่วนที่เป็นสีดำ แล้วก็จะพ่นสีทองนะครับ แล้วก็สีเงินตรงปากนะครับผม แล้วก็จะค่อยติดดวงตานะครับ ไว้ไปรอรับชมกันได้เลยนะครับผม
ตอนนี้ผมก็ได้ทำหมวกของ มาสไรเดอร์ Kuuga เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะเป็นไงไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ นี่เป็นหน้าตาของหมวก มาสไรเดอร์ Kuuga นะครับ ที่ผมทำเสร็จเรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวหมุนโชว์ให้ดูหนึ่งรอบนะครับ อ่า ก็อาจจะไม่ได้เรียบเนียนสวยเป๊ะเหมือนในซีรีส์นะครับผม ก็เอาที่คล้ายๆเท่าที่ฝีมือที่ตอนนี้ที่ผมมีนะครับ ซึ่งผมก็ภูมิใจมากแล้วที่ผมได้ทำหมวกใบนี้เสร็จนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งไรเดอร์ที่ผมชอบมากที่สุดตั้งแต่มีไรเดอร์มานะครับ อันดับสองก็จะเป็น ดี เค นะครับผม ซึ่ง spoil ไว้เลยว่าในอนาคตชุด มาสไรเดอร์ ดี เค มาแน่นอนครับ ย้ำนะครับว่าชุดมาแน่นอน อ่า แล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของส่วนหมวก มาสไรเดอร์ Kuuga นะครับ ซึ่งตอนแรกผมบอกว่าจะติดไฟด้วย แต่คราวนี้พอลองติดแล้วมันไม่ work ผมก็เลยแบบว่าเปลี่ยนจากติดไฟนะครับ มาเปลี่ยนเป็นเหมือนผมไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไร น่าจะแบบฟอยล์ในการทำอาหารอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วมันดูมีเป็นมิติดี พอเอามาใส่เข้ากับดวงตาเนี่ย ผมรู้สึกแบบ เออ มันคล้ายในซีรีส์ดี แต่ต้องแลกมากับระยะการมองที่เล็กลงนะครับ ปกติอ่ะ ไอ้ดวงตาเนี่ยสามารถแบบมองเห็นเหมือนที่ที่เราเห็นปกตินะครับ แต่คราวเนี้ยพอหลังจากติดอันนี้เข้าไปอ่ะ มันทำให้ระยะมองมันสั้นลง ให้มันเหลือแค่เนี้ย เนี่ยครับ ตรงดำๆแค่เนี้ย ซึ่งค่อนข้างน้อยนะครับ แต่มุมมองจะเป็นมุมมองมุมมองที่ตรงนะครับ คือแบบว่าเนี่ยดวงตามองตรง คือเราก็มองตรงเลย ถ้าจะมองซ้ายมองขวาก็ต้องหันหน้าไปทางนั้นเลยนะครับ ถึงจะมองเห็น เดี๋ยวผมให้ดูด้านในนะครับ อ่า ด้านในนะครับ นี่นะครับ ก็จะปิดทึบไปเลย ส่วนดวงตาสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะนี่โบกมือให้ดู เนี่ยครับ มันก็จะเห็น อยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าในที่มืดเนี่ยจะไม่ค่อยเห็น ต้องไปที่สว่างๆ เช่นช่วง เช้าหรือบ่ายเนี่ย จะมีแสงจัดๆแดดแดดจ้าๆ คือเราจะมองเห็นหรือถ้าสมมุติไปใส่ตามห้างเนี่ย ก็สามารถมองเห็นเพราะว่ามันมีความสว่างที่ทำให้เรามองมองเห็นได้ แต่ถ้าที่มืดๆอ่ะมองไม่เห็นแน่นอนครับผม เพราะว่าในส่วนเนี้ยผมก็ทำแบบพ่นสีให้มันออกทึบๆมืดๆด้วย คราวนี้ถ้ามาเจอยิ่งที่มืดอ่ะมองไม่เห็นแน่นอนครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับผมในช่วงที่ลงสีแล้ว ต้องขอถอดก่อนรีบถอดนะครับ เพราะว่าร้อน <laughs> ใส่แค่เมื่อกี้แค่นิดเดียวก็ร้อนละ อ่า โอเค ชอบชอบชอบมาก <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปของหมวกมาสไรเดอร์คูกะก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็มีเรื่องจะบอกนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ตั้งแต่ผมเริ่มทำซีรีส์ของ Mask Rider นะครับ ก็จะมีทั้งยอดผู้ติดตาม แล้วก็ยอดการเข้าชมมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันดีต่อใจมากๆ มันเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เพราะว่าถึงแม้ผมจะมีผลงานมากมายเนี่ย แต่พอมาทำคลิปแล้วอ่ะมี ยอดคนติดตามไม่ขยับหรือการเข้าชมน้อยเนี่ย มันก็แบบทำให้ผมรู้สึกแบบไม่ค่อยอยากทำคลิป แต่ครั้งเนี้ยพอมาเริ่มทำในซีรีส์ของ Mask Rider อ่ะก็มี คนเข้ามาสนใจมากขึ้น ผมก็ต้องขอขอบคุณพระคุณทุกคนอีกรอบนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับ Mask Rider Ryuki นะครับผม ซึ่ง Mask Rider Ryuki นั้นจะไม่ได้มีแค่หมวกนะครับ เพราะว่าได้มี อี พี แรกไปแล้ว แต่ผมจะขึ้นตัว ไอ ให้นะครับ อ่า ซึ่งมันมีแล้วนะครับ อี พี แรกนั่นคือส่วนหมวก มันจะมีทั้งชุดเลย รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ อาจจะมีสัก สอง สามถึงสี่ อี พี นะครับ โอเค ไว้จะเป็นไงรอรับชมกันได้เลยนะครับ พูดซ้ำเยอะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับผม เอาละครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผม Iron Man Junior Project ก็ขอขอบคุณคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้ผม Iron Man Junior Project ขอขอบพระคุณครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ